เฟร์นันโด ซานโตสกุนซือทีมชาติโปรตุเกสยกนิ้วให้คริสเตียโนโรนัลโดเฟร์นันโด ซานโตสเทรนเนอร์ทีมชาติโปรตุเกสกล่าวยกย่องคริสเตียโนโรนัลโดว่าโรนัลโดเป็นนักเตะมหัศจรรย์ที่เทียบเท่าคนอย่างเปเล่ เดียโก้ มาราโดน่าและเลโอเนล messi หลังจากที่โรนัลโดเพิ่งสร้างสถิติเป็นนักเตะคนแรกที่ทำประตูในศึก football โลกได้ถึง 5 ทัวร์นาเมนต์โดยโรนัลโดเป็นคนยิงลูกจุดโทษทำประตูขึ้นนำให้กับทีมในช่วงนาทีที่ 65 โดยเท่ากับว่าตอนนี้เขามีประตูในศึก football โลกครบทุกครั้งที่มีส่วนร่วมกับรายการระดับนี้และมันเป็นลูกที่ 8 ในศึก football โลกของเขาอีกด้วยความสำเร็จของโรนัลโดหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลคนที่ทำประตูที่เก่งที่สุดเราจะพูดถึงแต่เรื่องดีๆกันเสมอยังไงก็ตามโรนัลโดถือเป็นนักเตะมหัศจรรย์เหมือนกับเปเล่มาราโดน่า messi เขาคือคนที่เราจะพูดถึงต่อไปให้ผ่านไปอีก50 ปีหลังจากนี้เฟเรล่าคือคนที่ผมพูดถึงมากที่สุดเวลาคุยกับเพื่อนๆผมเคยร่วมเล่นกับเขาเมื่อ50 ปีก่อนและสำหรับผมเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกด้วยทุกวันนี้เรายังพูดเกี่ยวกับเขาอยู่เลยเฟร์นันโด ซานโตสนะครับได้กล่าวไว้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย